การเดินทางกลับบ้าน ที่เจมส์กับบังได้ออกซิ่ง ที่ในครั้งนั้น เป็นการรวมตัวของวัยรุ่น ที่ได้กลับจากนัดเจอกัน แต่เมื่อกำลังติดไฟแดง ก็มีรถเวฟคันหนึ่ง ได้ขับมาจอดเทียบกับกลุ่มบัง ซึ่งเป็นช่างเปียกทำรถชื่อดัง ที่ได้ทำรถคนละกลุ่ม บังจึงพยักหน้าทักทาย แต่กลับถูกเมินด้วยสีหน้าแปลกๆที่ทำให้รู้ว่าการจะออกไฟเขียวครั้งนี้ จะต้องดวลกันไปข้าง ไฟเขียวได้สว่างขึ้น เสียงรถมอเตอร์ไซค์ทุกคัน ได้เร่งเครื่องดันออกไป ที่บังเป็นรถขนาดใหญ่ จึงทำให้นำเล็กน้อย โดยเพื่อนฝูงได้ตามไปติดๆ แต่อยู่หน้าได้ไม่นาน เสียงเว็บตรงเชงสีน้ำเงิน ก็ได้ไต่ระดับเพื่อแซงขึ้นมา ที่การอัดเต็มของบาง ไม่สามารถตามรถช่างเปียกทัน ถึงแม้จะเค้นอย่างสุดกำลังก็ตาม ข้าเกือบหล่อแล้ววันนี้ ถ้าช่างเปียกไม่มาหักหน้า บัง พวกนั้นลงเต็มเฟซเลย ว่าแดกรถเองได้เมื่อกี้ โดยการซิ่งแล้วพ่ายแพ้ ก็เป็นสิ่งหนึ่งคล้ายถูกหยาม ที่ยิ่งได้มีการลงผ่านโซเชียล เพื่อวัดฝีมือในการทำรถ ว่าได้เหนือกว่าทางกลุ่มตน เดี๋ยวงานหน้าเจอกัน งานนี้ต้องมีแก้ แต่เรื่องพวกนี้ เป็นสิ่งที่ยอมกันไม่ได้ ที่เจมส์จะทำรถเพื่อไปแก้ เพื่อกู้หน้าให้บังคืน และเป็นสีสันในการทำรถซิ่ง โดยตลอดทั้งเดือน ทั้งคู่ก็มาอยู่อู่ เพื่อช่วยกันทำรถให้ทัน ในการออกทริปในครั้งหน้า โดยการนัดหมาย ทุกคนจะไปสถานที่เดิม ที่ไปท่องเที่ยวยังภูทับเบิก โดยทางกลุ่มใหญ่จะจัดขึ้นปีละครั้ง และรวมเหล่ารถซิ่งทุกพื้นที่ เพื่อมาเจอกันณที่แห่งนี้ แต่ระหว่างทางไป และพบเห็นกลุ่มช่างเปียก ตนจะเข้าไปวัดความเร็ว ให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย จนเมื่อถึงวันงาน กลุ่มเทวดาก็ออกเดินทาง เพื่อไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์ ไม่เจอช่างเปียกเลยว่ะ ไม่รู้ออกมายัง เอารถลงเลย ส่งเชงมาแล้ว ช่างเปียกได้ตามหลังมา ที่มาพร้อมกับกลุ่มตน ที่เจมจะเอารถลง เพื่อรอให้ช่างเปียกออกไป จะได้วัดความเร็วกันระหว่างทาง เมื่อเป็นไปตามคาด ที่ช่างเปียกได้เอารถลง และจะขับรถแรงของตน ที่เจมก็เตรียมความพร้อม และรอให้ช่างเปียกออกไป ด้วยเป็นช่างชื่อดัง ที่มีคนรู้จักกว้างขวาง ก็จะมีวัยรุ่นตามช่างเปียก เพื่อจะออกซิ่งไปพร้อมๆกัน ขับมาได้ระยะหนึ่ง ช่างเปียกก็ชะลอความเร็ว โดยดันหน้าเป็นไฟแดง และพอใจในความเร็วของรถตน เจมส์ได้จอดเทียบข้าง ที่ทำให้ช่างเปียกแปลกใจถึงความเร็วที่ตามมา นั้นคงจะไม่ธรรมดาแน่ๆ ทุกสายตาจับจ้อง ในการออกตัวในครั้งนี้ ที่หน้าเส้นเท่ากัน ใครกันที่จะได้เป็นฝ่ายชนะ เมื่อไฟเขียวสว่าง รถทุกคันก็ได้ออกตัว ที่ความเร็วของช่างเปียก ได้ใกล้เคียงกับรถเจมส์ ที่ห่างกันไม่ถึงช่วงคันรถ แต่ในระยะครึ่งกิโล รถของเจมส์ก็ไล่ตามมา และเริ่มตีเสมอเข้ามาเรื่อยๆ ที่ทางช่างเปียก ได้เล่นตุกติกกับตน จนทำให้เกือบเสียหลัก และเกือบบิดลงข้างทาง บางได้โวยวาย และเข้าไปต่อว่าช่างเปียก ที่สถานการณ์ตอนนั้น เกือบมีการปะทะกัน ด้วยอารมณ์ที่โมโห โดนก็คือโดนสิวะ จะมาใส่ร้ายข้าทำไม ข้าไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย โดนอะไรช่างเปียก ข้าก็เห็นอยู่ ว่าช่างเปียกเล่นตุกติก บังไปกันดีกว่า ข้าก็ไม่ได้เป็นอะไร ด้วยเหตุการณ์เริ่มตึงเครียด จึงทำให้ทางเจมส์ ได้ชักชวนบังเดินทางต่อ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใหญ่โต เล่นมัน โดยในวันนั้น บังกับเจมส์ก็ได้จอดพัก และเตรียมทานข้าวที่ร้านอาหาร ก่อนจะขึ้นไปยังภูทับเบิก แต่จังหวะเดียวกัน ได้มีกลุ่มรถซิ่งขับมา พร้อมกับประกบเข้าข้าง และยกปืนเล็งไปที่บัง เจมส์ได้ถีบสกัด จนทำให้รถล้มไป ที่มีกลุ่มวัยรุ่นมาดักด้านหน้า และได้กราดยิงเข้าใส่ แต่โชคดีที่หลบได้ทัน กลุ่มชายพวกนี้ ต้องการแค่จะเล่นบังกับเจมส์ ที่ได้ยิงตามออกไป หวังจะหมายเอาชีวิตของบัง เจมส์ได้ขับมารับบัง เพื่อพาสอนขึ้นรถหนี ที่กลุ่มชายพวกนั้น ได้ไล่ตามหาพวกตน บรรยากาศท้องทุ่ง ที่แต่ผู้ขับตรงมา ก็คงจะเริ่มปลอดภัย ในการดักทำร้ายทั้งคู่ แต่เมื่อกำลังจะผ่านแยก รถช่างเปียกก็มาตัดหน้าที่ทำให้เสียหลักล้มลง จนต้องนอนบาดเจ็บริมทาง ร่างของชายทั้งหมด ได้มุ่งตรงมาที่บังกับเจมส์ ที่มีช่างเปียกนำมา พร้อมกับอาวุธที่อยู่ในมือ พี่เปียก นั่นผีจังหน่อยนี่ ทุกคนวิ่งขึ้นรถ ที่พบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เกิดความหวาดกลัว เจมส์พยายามประคองตัว และดูบังที่นอนบาดเจ็บ ที่ครั้งนั้นยังโชคดี ไม่มีใครได้รับอันตราย เพียงแค่เกิดรอยถลอกเล็กๆน้อยๆไอ้ช่างเปียก ไอ้นี่มันเล่นรอบกัด ว่าแต่เองเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนไหม ไม่ค่อยเท่าไหร่วะ ดีที่พวกมันไม่ซ้ำ แล้วพวกมันหนีอะไรกันวะ อย่างกับเจอผี เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เรารีบไปก่อน เมื่อทั้งคู่ตั้งหลักได้ ก็เตรียมรถของตน ที่การล้มในครั้งนั้น ได้ทำให้เครื่องมีปัญหา และขับได้ในความเร็วไม่มาก ท้องฟ้าได้มืดลง ที่เหลือแค่เพียงเสียงลม พัดโชยไปมาตามท้องทุ่ง จนไอเย็นได้ตีเข้าตัว แต่ในความมืดนั้น เจมส์ก็สังเกตเห็นคน ที่กำลังคล่อมรถมาใส่กลางทุ่ง และไม่สวมเสื้อด้านบน ที่ดูแล้วคงจะเป็นชาวบ้าน แต่เมื่อกลับมาสักพัก เสียงมอไซค์ก็ได้ตามหลังมา ที่ทั้งคู่ตอนนั้น เริ่มหวั่นว่าอาจจะเป็นพวกช่างเปียก ที่ได้ตามมาอีกรอบ ทั้งคู่พยายามมองดู ก็เห็นเป็นรถของชาวบ้าน ที่ตนได้ผ่านมาเมื่อสักครู่ จึงทำให้เริ่มโล่งใจ แต่ในจังหวะนั้น เสียงมอไซค์ก็ได้แซงขึ้น ที่เป็นการแซงมาจากด้านซ้าย ที่ทั้งคู่เห็นกับตา ว่ารถคันนี้ได้ขับบนคลอง และตีคู่ผ่านตนไป ภาพชายที่ซีดผอม และหันมองมาอย่างช้าๆจนทำให้บังกับเจมส์ แทบช็อกกับเหตุการณ์ที่เจอ รถได้เกิดดับลง ที่โดยรอบบริเวณนั้น จะมีศาลาอยู่หลังหนึ่ง จึงทำให้ทั้งคู่ประคองรถเข้าไป บางได้มองรอบๆก็ไม่เจอร่างผีตนนั้น ที่ทั้งคู่ทำได้เพียง รอการเข้ามาช่วยเหลือ ที่ตนได้โทรติดต่อกับเพื่อน แต่เมื่อยืนได้สักพัก ก็มีเสียงคล้ายคนกระโดดน้ำ ที่ดังมาจากด้านหลังศาลา และเมื่อทั้งคู่มองไป ก็เห็นเป็นร่างของผีตนนั้น ได้ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ แฟนเจมส์ได้เข้ามา พร้อมกับตำรวจที่แจ้งความ ที่ในขณะนั้น ทำให้ทั้งคู่โล่งใจอย่างมาก แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ เพราะบริเวณน้ำตรงนั้น ตำรวจได้พบร่างร่างหนึ่ง ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า1 ปี ที่ร่างเหลือแค่โครงกระดูก พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ในสระน้ำ จากการตรวจสอบ ที่มีการรับแจ้งคนสูญหาย หลังนี้คงจะเป็นช่างหน่อย ที่เป็นคนในแวดวงรถซิ่ง และหายไปเมื่อ1 ปีก่อน คาดว่าคงจะถูกฆาตกรรม และนำรถและร่างมาอำพราง และเจมส์ก็แอบคิด ที่กลุ่มช่างเปียกเจอกับผีช่างหน่อย ทำไมถึงรู้ได้ ว่าช่างหน่อยได้เสียชีวิตไปแล้ว และหวาดกลัวกันเป็นอย่างมาก และการถูกลอบทำลาย ก็ไม่สามารถเอาผิดช่างเปียกได้ ด้วยเป็นผู้มีอิทธิพล และรู้จักกับนักการเมือง ที่ยังทำให้ช่างเปียกลอยนวล และการพบเจอวิญญาณช่างหน่อย ก็ยังคงเป็นปริศนา ที่ตำรวจต้องคลี่คลายคดี เพื่อคืนความเป็นธรรมให้ช่างหน่อย ในการถูกฆาตกรรมในครั้งนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ